สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเพื่อนๆนะครับทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับพี่ๆกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเนาะก็เมื่อคืนนี้ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่ติดตามในสายรูดแล้วก็สายเจาะก็ถือว่ามาทั้งสามรอบเลยนะครับพี่ๆเนาะก็ยินดีด้วยนะครับ ลาวสามัคคีให้แปดกับสี่ผลที่ออกหนึ่งแปดสี่กับศูนย์หนึ่งนะครับพี่ๆเนาะเนี่ย นะครับแปดสี่เจ็ดออกหนึ่งแปดสี่นะครับพี่ๆเนาะเจ็ดกับหนึ่งนะครับพี่ๆใครเอาแปดวิ่งลูดหรือเอาสี่ไปวิ่งไปลูดหรือจับประกบคู่กันนะครับเข้าไปเต็มๆนะครับแปดสี่นะครับพี่ๆรอบนี้ก็ถือว่ามาเด้งๆนะครับ ลาวสามัคคี vip ให้เจ็ดกับสามผลที่ออกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดนะครับสามไม่มาเนาะใครเอาเจ็ดไปวิ่งไปลูดเข้าไปที่เจ็ดสี่สี่เจ็ดมาในตัวเจาะนะครับผม ลาว vip ให้ศูนย์กับหกผลที่ออกศูนย์หกสามศูนย์ศูนย์ใครรูดที่หกนะครับเข้าไปที่หกสามนะครับ พี่ๆดูดิศูนย์หกสาม ศูนย์หกสองนะครับ สามตัวตรงนะครับผมเนาะแต้มเดียวนะครับพี่ๆท่านใดเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดมาที่ศูนย์ศูนย์ให้ศูนย์หนึ่งศูนย์สองมาศูนย์ศูนย์นะครับ เฉียดไปเฉียดมานะครับพี่ๆอย่างที่ผมพูดไว้ในคลิปเนาะเมื่อวานนี้ไม่แน่ใจได้พูดหรือเปล่าว่าลาว vip เนี่ยเดินดีกว่ากว่าลาวอื่นๆนะครับเนาะเนี่ยสามลาวนะครับเนาะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพี่ๆน้องแอดก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับสามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ลาวสามัคคีผมให้ไปที่เก้ากับเลขสามนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเก้า เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าแปด สามศูนย์ สามสี่ สามแปด สามตัวสามเก้าสี่นะครับผมเนาะ บางคลิปบาง บางคลิปนะครับอาจจะพูดช้าบ้างเร็วบ้างนะครับผมต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับพี่ๆเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับก็อาจจะพูดเร็วบ้างนะครับอาจจะทำให้แบบเหมือน เหมือนรีบประมาณนี้นะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเนาะ เพราะว่าน้องแอดทำงานเขาเรียกว่าทำงานทำงานหลักไปด้วยนะครับพี่เนาะเพราะว่าไม่ได้ทำแนวทางเหมือนอาจารย์ท่านอื่นแอดท่านอื่นโดยตรงนะครับพี่ๆศูนย์กับหกเนาะ สายรูดให้ไปที่เลขหก หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด สามตัวศูนย์หกเจ็ดนะครับผม หกสี่ หกเจ็ด ศูนย์สี่ นะครับตัวเน้น ลาว vip นะครับพี่ๆวันนี้ให้ไปที่เลขแปดกับเลขสองนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปด แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก สองศูนย์ สองสาม สองหก สามตัว สองแปดหกนะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสามลาวก่อนรอบดึกเนาะท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับวันนี้ขอให้พี่ๆโชคดีเนาะรวมถึงลาวพัฒนาเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ